สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลปัสสมงาม คณะเกษตรสาขาวิชาเกษตรเขตร้อน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าข้าวที่คนไทยและก็คนทั่วโลกนิยมบริโภคในปัจจุบันเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ชนิดหรือ 4 ประเภทใหญ่ๆค่ะ นั่นก็คือข้าวหอมมะลิ ข้าวขาว ข้าวเหนียว และข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ ซึ่งข้าวนะคะที่มีราคาสูงและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะ นั่นก็คือข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ ซึ่งพบว่านะคะข้าวหอมมะลิเนี่ยมีการปลูกมากในแถบพื้นที่ภาคอีสานค่ะ โดยมี 2 สายพันธุ์ที่นิยมปลูก นั่นก็คือข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 และข้าวพันธุ์กข15 ค่ะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวหอมมะลิค่ะ ซึ่งเกษตรกรนะคะจะมีขั้นตอนในการปลูกข้าวหอมมะลิในภาพรวมดังนี้ค่ะ ค่ะ และลักษณะเด่นนะคะ อีกประการหนึ่งของข้าวหอมมะลินั่นก็คือเป็นข้าวที่ไวต่อแสงค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มปลูกนะคะในช่วงเวลาใดก็ตาม เมื่อถึงช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่กลางวันเนี่ยจะสั้นกว่ากลางคืนค่ะ ข้าวก็จะออกดอกทันทีนะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่าปลูกวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนั่นเองค่ะ ข้าวหอมมะลินิยมปลูกทั้งในช่วงฤดูนาปีและนาปัง นาปีจะเริ่มในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมในระยะหว่านกล้า ซึ่งจะเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ส่วนนาปังนะคะสามารถปลูกได้ตลอดฤดูขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำและการชลประทาน วิธีการปลูกนะคะ นิยมปลูกทั้ง2วิธีนั่นก็คือการปักดำและการหว่านค่ะ การหว่านนะคะยังแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทค่ะ คือการหว่านแบบแห้งพร้อมไถกลบและการหว่านแบบเปียก การดูแลนะคะในระยะปลูกจะมีการใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยคอกและการจัดการน้ำที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะเราจะมีการใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนและตามด้วยปุ๋ยเคมีค่ะ ซึ่งปุ๋ยเคมีจะมีการแบ่งการใส่เป็น2ครั้ง โดยครั้งที่2นะคะจะเป็นการใส่ในระยะก่อนข้าวตั้งท้องหรือว่าตั้งท้อง สูตรปุ๋ยก็จะคำนึงถึงความเหมาะสมของสภาพพื้นที่และก็ชนิดของดินค่ะ และการดูแลแปลงนานะคะ จะต้องมีการตรวจสอบต้นข้าว หรือการสำรวจแปลงทุกๆสัปดาห์นะคะ โดยคอยกำจัดวัชพืชพวกข้าวดีด ข้าวเด้ง และข้าวพันธุ์ปะปนนอกสายพันธุ์ค่ะ โดยสังเกตที่ลักษณะสีของต้นข้าว การออกรวงก่อนและหลังที่แตกต่างกัน เมื่อเกษตรกรพบนะคะ ก็จะทำการถอนทิ้งในทันทีค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ จะมีการเก็บเกี่ยวโดยใช้แรงงานคน หรือว่าใช้แรงงานโดยเครื่องเกี่ยวนวดหรือเครื่องจักรค่ะ และนำไปสู่ขั้นตอนการนวดและการลดความชื้น การเก็บรักษาข้าวเปลือก การสี และสู่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการบรรจุหีบห่อเพื่อการค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิสาภูรัตน์นะคะ การเพิ่มมูลค่าข้าวหอมมะลินะคะ ก็ปัจจุบันนะคะก็จะเห็นได้ว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นผลผลิตทางการเกษตรเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยนะคะ ที่มีการส่งออกมากที่สุดค่ะ โดยที่ปัจจุบันนี้นะคะก็มีการแปรรูปข้าวหอมมะลินะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิเช่นอาหารขนมขบเคี้ยว แล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วก็อื่นๆมากมายเลยค่ะ ก็โดยที่วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่ดิฉันจะพาทำนะคะ ก็คือขนมข้าวตังค่ะ เป็นขนมขบเคี้ยวที่ทานเล่นนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ